อุ้ยคุณแม่เขามีแบงค์มาให้ครับ
โอ้ย แหม เอาพี่ไปร้องด้วยทุกงานได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณครับครับ
อ๋อครับขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
คุณแม่เขาฝากมาให้อ่ะเอาถ่ายรูปกับคุณแม่ด้วย นี่
แหม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับแม่ครับ
โอ้โห
ดีใจครับ
จ้าพี่เบนซ์พี่เบนซ์จ้าคุณแม่เขาเรียกจ้ะนี่
อ๋อ ขอบคุณครับคุณแม่
แม่ตุ๊กแม่ตุ๊ก
แม่ เอฟ ซ
ขอบี คุณครับ
น้องไรอันนี่มีแต่สีเทาๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่
โอ้ยดีจังเลย
เขาทำธุรกิจ
ธุรกิจอะไร
สีเทา
<laughs> เฮ้ย
ขายสีเขาทำโรงเหล็ก
อ๋อ
โรงเหล็ก ขอบคุณครับเฮ้ยคุณครับแม่ขอบคุณครับ
<laughs> เออดีดีดี ดีใจครับวันนี้ มีโอกาสร้องกับน้อง
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่เบนครับ
ก็คือติดตามน้องเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทักคุยกันบ่อยมาก
ใช่ครับ
เนาะ
แต่ว่าเราอ่านออกเสียงไม่ค่อยได้
<laughs> มันเป็นความลับ
เป็นความลับนะครับที่อยู่ในใจนะครับ
<laughs> มีพี่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ย
มีอีกคนนึงครับแต่ยังยังเก็บไปอุบไปก่อนนะฮะเขากำลังโซยอยู่
อ๋อยังยังเก็บไว้ก่อนใช่ไหม อ๋อ
กำลังโซยอยู่ให้เขาโซยเต็มที่ก่อน
อืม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 
นะฮะเพราะว่าวันนี้มาว่าเจอแล้วก็แบบตอนแรกนึกว่าพี่ไม่มา
มามา
ขับรถเข้ามาเพื่อเห็นนั่งกินกันไปเอาแล้ววันนี้สบายแล้วมีคนร้องเพลงด้วยละ สบายตัวแล้วนะครับวันนี้พี่เบนซ์เสียงปรบมือพี่เบนซ์หน่อยครับทุกคนครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
โอ้โหเป็นเกียรติกับหนูมากคุณพี่เบนซ์มากครับ
ต่อเนื่องกันไปน้องเดี๋ยวเจอกัน
ครับ ขอบคุณครับ โอ้โหพี่เบนซ์นี่สุดยอดจริงๆ หนูชอบเข้าไปดูไลฟ์สดเขาบ่อยๆขอบคุณครับ ทางนี้สิทางนี้สิโอ้โหหันอย่างนั้นคอเคล็ด ไม่ไหวจะนวดนวดก็ไม่หาย ขอบคุณครับครับ ฮะ แม่ถ่ายกับหนูหนูหนูเหลือตัวนี้เดียวเองเหรอไม่คุณแม่เขาอาจจะน่ารักหุ่นนี่โอ้โหสลิม เมื่อก่อนนะเมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนสาวๆโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ย น่ารักจังเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับอ่ะ อีกหนึ่งบทเพลงเดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงติดรอวิชาหัวใจก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ฮะ อะไรนะ ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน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  นะรอแป๊บหนึ่ง ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยเอามิดหมุนหมุนหมุนใช่คนสวยมีคนอยากถ่ายเยอะใช่ เดี๋ยวเขาถ่ายไปติดตรงสายฟ้าบอกคนหายคนหายคนหาย ไม่โกหกก็ใครจะโกหกหนูเกิดมาไม่เคยโกหกใคร โอ้ยขอบคุณครับ หนูแค่พูดเรื่องไม่จริงเฉย ขอบคุณครับผมครับ คุณแม่จ๋าตรงนี้ก็ได้จ้ะนะโอ้โห ใช่ ไม่สบายหายแล้วเดี๋ยวก็หาย นี่แหละคุณหมอว่าไงนะหมอว่าไงนะ หมอว่าให้ดูอั้นบ่อยๆไม่น่าใจหมอ น่าจะบอกตัวเอง ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะติดรอพระเจ้าหัวใจจ้ะ